สวัสดีครับ มาดูเทคนิคในการเอาแบตเตอรี่ของ Samsung นะครับ ออกนะครับในหลายรุ่นนะครับที่ใช้แบตเตอรี่แล้วติดกาวอยู่ด้านล่างนะครับ เอาออกยังไงนะครับให้แบตเตอรี่ไม่เสียศูนย์นะครับ ก็หยอดน้ำยานะครับ อีกนี้คือเทคนิคหนึ่งนะครับ อีกเทคนิคคือใช้ความร้อนนะครับ
ใช่ไหม ไอหวานมันจัดการไอหวานมันจัดการดี
ก็หยอดน้ำยานี่ครับลงไปเลยนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่เข้าจออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นจอ AMOLED นะครับ
มันอยู่มาแล้วเขาอยู่ร้าน
หยอดอย่างนี้นะฮะ
อยู่ร้านฝั่งนู้น
หยอดลงไปด้านหลังนะครับ
อยู่ฝั่งอีสานเลย
พอหยอดลงไปด้านหลังนะครับ ก็ ให้เรานะครับใช้ปิ๊กนะครับของเรานะครับ
อยู่ตึกเสือป่าเซ็นเตอร์
ดันนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำยาไหลเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำยาก็เป็นตัวฝาสีน้ำเงินนะครับ ที่ขายอยู่นะครับ ก็ ใช้ได้ทั้งล้างบอร์ดนะครับ เอาแบตเตอรี่ออกนะครับ
ไอหวานมันทำงานดี
แกะจอนะครับ
คนอื่นไม่รักลูกค้า
ทีเดียวจบเลยนะครับ นะ ออกแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ
ไอหวานมันไม่เกี่ยงกับลูกค้ามันคุยเก่งและคิดดีนะ คิดก็ทำให้คิดมันเลย
ไม่ต้องรีบนะว่าจะ
เพื่อทำอะไร
ดันออกนะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ เราอย่าไปงัดที่แบบ
หวานมันขยัน มัน แต่เขามีความจริงๆพูดได้คือลองให้มันสอนจริงๆ
นี่นะฮะ
ว่ามันไม่ได้ดี
เราออกแล้วแบตเตอรี่นั้นจะไม่เสียทรงเลยนะครับ เห็นไหมฮะ
แล้วตัวเองเป็นก็
เวลาออกนะครับ
แล้ว
เนี่ยนะครับ
คนที่
ออกจะไม่เสียทรงนะครับ ก็น้ำยานะครับ ถ้ามันเยอะนะครับ เราก็เทออกนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็แห้งไปเองนะครับ ไม่ต้องไปเช็ดนะครับเดี๋ยวมันแห้งไปเองนะครับ
เราอยู่ด้วยกัน ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแล้วหนูพูดเลยหนูเป็น แต่ลูกค้าแต่ก็ไม่รับ
เสร็จแล้วครับ
เออ
โอเคนะครับ นี่คือเทคนิคในการเอาแบตเตอรี่ออกนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่